ว่าไฟนี้ถ้าเจ้าตัวเนี่ยรู้ล่วงหน้าก่อน ก่อนมากกว่านี้
ครับ
ผมว่าเกมเนี่ยอาจจะขาดมากกว่านี้
คนแพ้นะครับแชมป์ เค วัน วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้ดีหรือเปล่าถึงแม้จะแพ้
สรุปรวมแล้วผมคิดว่าคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทเขายังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ครับ
นะครับเส้นทางต่อไปของซูเปอร์บอลเป็นไงบ้างหลังจากปราบแชมป์เฉพาะกาลลงไปได้เส้นทางเขาเป็นไงบ้างผมว่ายิ่งเขาแพ้เนี่ยตัวต่อยยิ่งเพียบนะ ครับกับพอดแคสต์มวยเด็ดสังเวียนเดือดสังเวียนนี้มีแต่ความมันครับเครื่องกำลังร้อนอยู่เลยครับวันนี้อยู่กับผมครับบอมโกลเด้นบอยและ คุณใหญ่ลำนารายสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
วันนี้เราเพิ่งเสร็จจากการไลฟ์สดนะครับพอดแคสต์เรื่องของศึกวันหนึ่งเจ็ดสาม
ครับผม ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะแต่ว่าวันนี้เราไลฟ์เนี่ยเราไม่ได้ให้ชม การชกจะเป็นการชมนั่งดูเราเนี่ยนั่งวิพากษ์วิจารณ์นั่งพูดคุยกันเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของทางวันเขา
อืม มีพระใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับเพราะเขาก็บอกเลยนะว่าไฟนี้เนี่ยมันต้องซื้อ Pay per view
อือฮึ
ก็คนละประมาณเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเฮียสองร้อยแปดสิบ
นะครับ สองก็ไม่เป็นไรผมว่า
ไงบ้านนี่นี่เราใจถึงนะเนี่ยนี่ผมต้องต้องขอส่วนลดเขานะ
คือ อันนี้ต้องชมเลยครับว่าครั้งนี้เนี่ย บริหารจัดการได้ดีมากภาพนี่ลื่นปื๊ดชัดเจนมากอันนี้เฉพาะของผมนะที่ผมดูแต่คนอื่นเนี่ยเท่าที่สอบถามดูเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างน้อย
ใช่ ใช่ตอนแรกคือตอนแรกอะตอนแรกมันทำท่าเสียวนะทำท่าแบบภาพมันกระตุกยึกยักยึกยักอะไรเงี้ย
ครับ เออ อืม
ทำท่าไม่ดีแต่สักพักมันก็ smooth
ครับ
ก็โอเคผมถือว่าพอใจ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางวันด้วยนะครับก็ลายังนะยังยังหยอกหยอกหยอกยังไม่ลา วันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะครับก็ถ้าใครได้ดูเราไลฟ์สดนะครับเราบอกกันแล้วว่าเราจะมาทำพอดแคสต์กันต่อเรื่องของผลงานนัก
ครับ
muaythai ในศึกวันหนึ่งเจ็ดสาม
ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากผลงานนัก muaythai แล้วขอแถมอีกสักสองคนซึ่งเป็นคู่ที่อยู่ในกระแสอยู่ในความสนใจ
อ่า ถูก ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องผลงานของนัก muaythai ในศึกนี้ก่อน
ครับ
คนแรกที่ขึ้นทำศึกในครั้งนี้ก็คือเสือคิม
ครับเสือ
พีเคแสนชัยเจอกับเจคพีคอก
เสือร้ายเมืองจันทร์เจอกับเดอะวัน
ครับ อืม
เจคพีคอ
ครับ
อ่า
ก็เหมือนที่เราทำพอดแคสต์ไปเนาะ คือประกบมาเนี่ยมีคนบอกว่าเสือคิมเนี่ยโอ้ชนะก็อาจจะชนะคนแขนเดียวถ้าแพ้นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
อือฮึ
แต่เกมการชกวันนี้อย่างที่เราเห็น
อือฮึ
นะครับเจคพีคอกสามารถสร้างปัญหากับเสือคิมได้เลย
ครับสองยกแรกนะ
อืม
มีปัญหาแน่
อืม
มีปัญหาแน่แต่ผมก็ต้องยอมรับในความเป็นเจคพีคอกอะ
ครับ
เห็นแขนเดียวอย่างนี้แต่มันก็ชกยากนะ
ครับ
ชกยากนะและผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในจังหวะยกที่สามถ้าทางด้านของเสือคิมไม่ได้หมัดเด็ดหมัดนั้นเนี่ยเกมมันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะดูสองยกแรกเนี่ยผมดูว่าพีคอก นำด้วยนะ เจคพีคอกนำด้วยนะ
เหรอ
ในความรู้สึกผมนะ
ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องชมเสือคิมด้วยนะว่าถึกอดทนมากโดนไปหลายลูกนะครับ
อือฮึ
บางทีมีแค่เมามีแค่เซ ไม่คือแบบใจจะสู้จริงๆ
อือฮึ
แล้วก็สามารถ
ฟื้นไว
อืม ต่อยหมัดนั้นเนี่ยลอดกาดหมัดซ้ายเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะอันน้อยนิด แต่ว่าเสือคิมเนี่ยฉวยโอกาสแล้วก็ทำได้นะครับ น็อกเจคพีคอกไปได้ในยกที่สาม
ครับ
พูดถึงคนชนะก่อนเสือคิมเส้นทางต่อไปเป็นยังไงบ้างในรุ่นแบนตัมเวท
เสือคิมถือว่าไฟนี้ชนะได้สวยงามนะฮะในความรู้สึกผม
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่แสดงความเป็นเสือ แสดงความเป็นตัวเสือคิมได้เป็นอย่างดีก็คงเป็นธาตุมวย
อืม
คือก็โดนแขนข้างที่ด้วนๆเนี่ยทิ่มไปหลายดอกเหมือนกันนะ
ครับ ครับ โดนนี่ตาปูดเหมือนกันนะเออ
ใช่ ผมคิดว่าไม่น่าลุ้นนะครับสำหรับอันดับวัน muaythai ในรุ่นแบนตัมเวท
อืม
เขาอาจจะถูกบรรจุให้อยู่ในอันดับ
ครับ
แล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะลุ้นแชมป์ในเวลาต่อไป คงจะต้องใช้เวลาในการลุ้นแชมป์นะครับ ก็คงจะอีกสัก สองสาม ไฟต์เป็นอย่างน้อยนะ
อืม
ชนะติดๆกันนะครับ
ครับแล้วก็ที่น่ายินดีก็คือวันนี้เขาได้โบนัสด้วย
สำหรับ ถูกต้องครับ
หนึ่งล้านสามแสนบาท ห้าหมื่นเหรียญสหรัฐ
อือฮึ อือฮึ
นะครับ มาพูดถึงคนแพ้บ้างเจคพีคอก แพ้ครั้งนี้เจคพีคอกเสียอะไรบ้าง
ก็แพ้ใครก็แพ้เสือคิม
ครับ
และจริงๆแล้วต้องยอมรับเลยนะครับว่าสองยกแรกเขาทำได้แบบชนิดที่ว่าเกินคาดหลายๆคน หลายคนที่มองเขาว่าเขาเป็นคนพิการแขนด้วนนะ คุณดูเขาชกนะ
อืม
ไม่ใช่นะ
ครับ
และไอ้แขนที่ด้วนแขนที่พิการเนี่ย
เออ
มันคืออาวุธลับ
เออ
อย่างที่เราว่ากันไป
ครับ ก็ตอกเสือคิมเอาเล่นเอาเนี่ยคิ้วปูดนะ
ครับ
คิ้วปูดไปเหมือนกัน
ผมว่าเจอใครก็ได้นะเอาจริง
เจอใครก็ได้ถูกต้อง
เจอใครก็ได้อืม
ครับ เจ้าบีมดีไหม
อ่า
แลมโบ้เล็ก
หวานเจี๊ยบดิ
เขาเหมือนเขาเคยเรียกหาอยู่ทีนึงนะ
ใช่ใช่ใช่แลมโบ้เล็กไม่เคยแลมโบ้เล็ก
ใช่ป่ะ เออเคยเรียกหาอยู่ทีนึง
เนี่ย ในใน category เนี่ยมันเจอได้หมด
อืม
แลมโบ้เล็ก หรือแม้กระทั่งใครล่ะ ไอ
เดยขเยบได้ป่ะ
ได้ได้ครับ ในใน
ได้นะ
ดาคาเยฟเจ็บเจ็บมือพอดี
เอาเจ็บมือ
ไม่ไม่มันก็เจ็บมืออีนี่นี่นี่ก็ไม่มีมือไง ก็ต่อยกันได้พอดีไง
โอ้โห
โอเคนะถือว่าเสมอกัน
เออ สูสีสูสี
<laughs> สูสีนะครับ
นะครับ นี่คือคู่แรกเพิ่งผ่านไปนะ มาถึงคู่ที่สองครับ คิกบ็อกซิ่งในรุ่นอะตอมเวท การกลับมาอีกครั้งในรอบ สอง ปีของ สแตมแฟร์เทค เจอกับคานะโมริโมโตะ
ครับ
อดีตผู้ท้าชิงของเพชรจีจ้า
อือฮึ
คู่นี้อย่างที่เราคุยกันเราก็กังวลเรื่องของการกลับมาของสแตม เพราะว่าหายไป สอง ปีมันมีผลแน่
อือฮึ
แล้วเป็นยังไงบ้าง มันเป็นอย่างที่เรากังวลกันจริงหรือเปล่า
อืม อาจจะมีผล
ครับ
อาจจะมีผลอาจจะผมใช้คำว่าอาจจะเอ่อแต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแผนการชกของสแตมที่อาจจะอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยครับเพราะดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยรับรับลูกเตะขามากเกินไป
อืม ครับ
รับขา calf kick เยอะไป แล้วมันมันเสียหาย แล้วมันส่งผลกระทบต่อระยะยาวอะยกสองยกสามเนี่ย มันทำให้ช้าที่ยกแรกเฮียก็เห็นเขา skill boxing ดีมากเลยนะ
ไม่ แต่ว่าใหญ่อย่าลืมนะ การที่สแตมช้าลงเพราะว่าโดน calf kick
อือหือ
จริงๆ ถ้าสมมติว่าไม่โดนเลยผมก็เชื่อว่าสแตมพลิ้วได้สามยก แต่ว่าการโดน
ใช่ครับ
calf kick โดนเตะไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหมันมันใครไม่โดนไม่รู้นะครับ มันเจ็บมันทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมันช้าลง แต่สแตมแสดงให้เห็นนะครับว่าหัวใจเธอมันอย่างเพชรจริงๆ
ไม่ยอมลง
ไม่ยอมจริงๆ
ไม่ยอมลง ไม่ยอมลง
ทั้งทั้งที่คานะเนี่ยคือเร่งเร่งพยายามจะปิดเกมเหมือนที่เธอเคยคุยไว้
ครับ
แต่ว่าก็ปิดไม่ได้
อือฮึ
อืม
เพราะสแตมมาสู้จริง
ถูกต้องนะครับคานะโมริโมโตะเป็นไง เอาไปเจอเจ้านินเพชรจีจ้าสักรอบ
ค น่าจะได้ น่าจะได้ครับ น่าจะได้ หรือแม้กระทั่งจะเจออย่างอนิสาเม็กเซตไปพลางๆ rematch อีกทีก็ยังไหว
อืม อืม
เออ ก็ยังไหวนะครับ หรือถ้าเกิดเวโรแกนึกคึมอยากจะมาต่อยคิกบ็อกซิ่งก็มาสิครับ
มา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 นะ
เออ น่าสนอยู่ มันเป็นอะไรที่ที่เป็นไปได้หมด เอาจริงๆแล้ว ผมว่าคาน่าในไฟนี้โชว์ฟอร์มได้ได้ดีเลย ดีเยี่ยมเลยแหละ
อืม ดีเยี่ยมนะ คือมันต่างกับไฟที่เจอกับเพชรจีจ้าเลยนะผมว่า
ครับ
นะครับ วันนั้นวันนั้นนี่เธอก็คือก็เล่นงานเพชรจีจ้านี่ขาไหม้เหมือนกันนะ
ครับ
นะขาไหม้เหมือนกัน ส่วนสแตมล่ะเป็นยังไงบ้าง
ว่าสแตมอย่างน้อยนะ อย่างน้อยก็ต้องเข้าใจครับ นี่เป็นไฟหายใจของเขา
อืม
ทำได้ขนาดนี้ไม่ยอมทิ้งตัว ยกแรกดูดูแกใช้ทักษะ boxing ดิ
ครับ
ดีเลยดีดีดีเยี่ยมเลย
อืม
ขอแค่วันเวลาที่ทำให้แกเนี่ย เข้าที่สภาพเข้าที่ ผมว่าผมว่ายังยังอยากดูน้องชกเขาอยู่อยากอยากอยากดูน้องชกอยู่
เออ แล้วก็ขอไฟ ขอไฟที่เรียกความมั่นใจกับสแตมได้
ใช่
ผมเชื่อว่ายังไงนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้อง เพราะว่าน้องยังอายุยังน้อย
ครับ
แล้วก็ยังยังมีอีกหลาย
อืม
ๆ อย่างที่อยากจะอยากจะทำนะในเส้นทางนี้นะครับ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
คู่ที่สามครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทนาบิลอานาเจอกับฮิโรมิวาจิมะ
ครับ
เป็นไงบ้างคู่นี้ ปกตินี้เออนาบิลเนี่ยถูกขึ้นโปรแกรมไว้จะต้องป้องกันแชมป์โลก muaythai กับโจนาธานเฮกเกอร์ตี้ แต่ว่าเฮกเกอร์ตี้เจ็บไป
ครับ
ถอนเปลี่ยนทรงเปลี่ยนรูปเปลี่ยนแบบจาก muaythai เป็นคิกบ็อกซิ่งแถมยังเพิ่มน้ำหนักไป
อัพน้ำหนักอีก
จากรุ่นแบนตัมเวทไปเฟเธอร์เวทเป็นไงมั่ง
อือฮึต้องบอกเลยครับว่าจริง ๆ แล้วความที่ตัวแกเองเนี่ย อ่า รูปร่างดีอ่ะสูงนะฮะ
ครับ
มันก็ทำให้ทางด้านวาจิมะเนี่ยทำอะไรได้ไม่ถนัด มีบางจังหวะที่วาจิมะอาจจะเตะขาจนจนทำจะได้ลุ้นนะทำท่าจะได้ลุ้นนะ
อืม อืม
แต่พอตู้ไปเสียดสีไป มันก็เสร็จนาบิล นาบิลจริงๆแล้วผมว่าไฟนี้ถ้าเจ้าตัวเนี่ยรู้ล่วงหน้าก่อนก่อนมากกว่านี้
ครับ
ผมว่าเกมเนี่ยอาจจะอาจจะขาดมากกว่านี้
อืม
อาจจะขาดมากกว่านี้ อาจจะวาชิมะอาจจะไม่ได้เตะขาจนจนได้ลุ้นหรอกนะฮะอาจจะเกมอาจจะอาจจะหนักกว่านี้อืมเพราะผมดูรู้สึกว่ารู้พอจะรู้ได้เลยว่าตัวของนาบิลเนี่ย
ครับ
เหมือนไม่เต็มเวท แกตัวใหญ่ก็จริงนะแต่แกไม่เต็มเวทอะ
แกมาร้อยห้าสิบสามมั้ง
ครับก็เป็นน้ำหนักแบบไม่ต้องทำอะไรมากมายก็ก็ก็กินช่างอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ป่ะ เออกินข้าวช่างประมาณอย่างนั้น
เออกินช่างมันคือมันบางทีมันมันหวงมันเหวงอ่ะ
อืม
มันออกอาวุธได้ไม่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 เขาเรียกเข้าเข้าไม้เข้ามือเท่าเท่าที่ควร
ครับ ครับ
นะครับแถมเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวของวาจิมะเนี่ยเขา ประสบการณ์ดีกว่าอยู่แล้ว
อดีตแชมป์ เค วัน
ใช่
อืม
ประสบการณ์ดีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนาบิลเนี่ย ไม่แน่ใจว่าไฟหน้าจะยังติดใจคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่าหรือว่าอาจจะ
อืมอืม
ต้องกลับมาเจอกับโจนาธานเฮกเกอร์ตี้ตามโปรแกรมเดิมที่วางไว้
อืมอืม
อาจจะเป็นเอ่อวันหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเท่าไหร่หนึ่งเจ็ดสี่
สี่อืม
นะครับคงไม่น่าคงไม่น่ายาวนานถึงวันหนึ่งเจ็ดห้า
อืม
นะ
คืออาจจะเป็น
อืม
อาจจะเป็นถึงคิวของแฮกเกอร์ตี้จะต้องป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับนาบิลบ้างแล้ว
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
อืม
น่าสนใจ คนแพ้นะครับแชมป์ เค วัน วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้ดีหรือเปล่าถึงแม้จะแพ้
อืม แต่ก็ไม่ได้แพ้แบบ แบบเละเทะ
ครับ
คือมันมีปัจจัยบางอย่างพอจะให้เข้าใจได้ว่าเขาเขาเขาแพ้เราเข้าใจ
อืม
ยอมรับได้อาทิเช่นเขามาแทน
ครับ
เนี่ยเขาหายไปเป็นปีอย่างเงี้ย
อืม
นี่ก็เป็นเหตุผลพอจะทำความเข้าใจเขาได้ว่าทำไมไฟนี้เขาถึงแพ้
อืม
สรุปรวมแล้วผมคิดว่าคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทเขายังเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่ เจอกับใครก็ได้
เจอกับใครก็ได้
อ่ะแฟนๆอยากให้เจอใคร
อ่ะลองลองลองคอมเมนต์มาดูนะครับ
คอมเมนต์มาหน่อยครับ
คู่ต่อไปนะครับไม่ใช่นัก muaythai แต่ก็ถือว่าอยู่ในกระแสเหลือเกิน
อือฮึ
นะครับก็คือมารัตกิกอเรียนครับเจอกับรุคิยะอันโปะ
ครับ โอ้
มารัตกิกอเรียนอย่างที่เรารู้นะครับนักมวยกำปั้นหนักนะครับอย่าให้ได้เจอ
อือฮึ อือฮึ
ร่วงแน่ส่วนรุคิยะอันโปะ boxer and entertainer เป็นทั้งนักมวยเป็นทั้งผู้ที่เรียกว่าสร้างความบันเทิง
อือฮึ อือฮึ
นะครับ ประกบมาใหญ่คิดว่าเป็นไงบ้างมันมันสูสีหรือว่ามันน่าดูไหมคู่นี้
ผมคิดว่าความน่าดูมันไม่ได้อยู่ที่เกมการชก ความน่าดูมันอยู่ที่ความเป็นรุกิยะอันโบะ
เออ เหรอ
คือ action ส่วนตัวแกความเป็น entertainer ส่วนตัวแก
อืม
มันทำให้เกมการชกของมวยคู่นี้และเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดคล้ายๆกันอย่างนี้คือ
เออ
เอ้ยไอ้นี่มันมีของเว้ยไอ้นี่มันเจ๋าเว้ยไอ้นี่มันเจ๋งเว้ยไอ้นี่มันกล้าเว้ยอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
นี่คือสิ่งที่ทำให้ริกุยะอันโบะน่าดู
อืม
แต่ผมก็คิดว่าเกมเนี่ยน่าจะจบแบบที่อันโบะนอนกอง
แต่ไม่กอง
แต่ก็โอนเอ็นไปโอนเอ็นมา
เออ
โอนเอ็นไปโอนไม่ลงนะไม่ลงไม่ลง
ทั้งทั้งที่ แบกมารัตกิโกเลียนเนี่ยแบกประมาณสี่ปอนด์
อืมอืม
สี่ปอนด์เนี่ย
อืม
เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ก็ ลุยานโปก็ถือว่า ไม่ยอมทิ้งตัวมันที่ใหญ่บอก
อืมไม่ยอมทิ้งตัว
ใจใช้ได้
ครับ
นะครับมารัตเป็นไงมั่งพอจะเป็น gatekeeper เป็นด่านให้กับนักมวยรุ่นน้องๆต่อไปอีก ได้ไหม
แน่นอนแน่นอนแน่นอนใครที่จะมาโลกคิกบ็อกซิ่งมันควรจะต้องได้เจอกับมารัตสักครั้งหนึ่ง
ครับ
อือฮึคือผมคิดว่ามารัตเนี่ยเจอกับกับใครก็น่าดู เจอกับโนอิริ ก็น่าสนเจอกับตะวันฉายก็น่าดู
อ่า อืม ครับ
เจอกับวาจิมะแต่ผมคิดว่าวาจิมะน่าจะกอง
เหรอ
<laughs> คิดว่าวาจิมะน่าจะกอง
เออ
แต่โอเค
เออ มันเจอกันได้
มันคือ gatekeeper อย่างที่เฮียพูดแหละมันคือมวยมวยด่าน
เออมันเจอกันได้
หรือจะให้ชิงกับสู้บอลอีกสักนัดหนึ่งก็ ก็น่าก็โอเคนะเออ
เออก็โอเคก็โอเค
ก็พอได้อยู่นะเออ
ครับ แล้วผู้แพ้อ่ะเมื่อกี้บอกบอกไปแล้วเนาะแล้วลูคิยาอันโปล่ะ
อืม ผมว่ายังไงก็ตามแต่ค่ำคืนนี้
เออ
ค่ำคืนในวันนั้น คนจำเขาแล้ว
เออ เออ
เขาไม่ทิ้งตัวเขาสอบผ่านแล้วนะ
ครับ
สำหรับผมนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่มันยังขายได้อยู่แม้ว่าเขาจะแพ้ก็ตามก็คือความเป็นตัวเขาเนี่ยแหละ
อืม
ความเป็นริกุยะอันโบความเกรียน ความเป็นเนี่ย ความเป็น entertainer ของเขาอะ
อืม
เขายังน่าจะเจอเขายังเขายังยังชกได้ เอางี้ เอางี้ เขามาที่นี่อยากเจอกับมาไซกิโนอิริ เจอโนอิริเลย
บอสจัดให้หน่อย
จัดไป
เออจัดให้หน่อย
จัดไป
นะไฟหน้ายังไงก็น่าดู
อือฮึ ตลาดถ้าเป็นถ้าเป็นแบบสักรายการที่ญี่ปุ่นต้องมีนะ
นะครับ อืม
ต้องมีต้องมี
ครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่ แฟนมวยชาวไทยให้ความสนใจเหลือเกินนะครับในรุ่นแบนตัมเวทคิกบ็อกซิ่งนะครับ
ครับ
ซุปเปอร์เล็กเจอกับยูกิโยสะ
อืม
โอ้วันนี้ก็ มันเกมจริงๆนะผมว่ามันค่อนข้างเบียดคู่ขี้สูสีนะยกแรกนี่ดูรู้เลยว่าทั้งคู่ค่อนข้างเกร็ง
ครับ
นะครับแต่ว่าโยสะเนี่ยเอาตามตรงเนี่ยมันเพิ่งจะมาได้ดีประมาณยกสาม
ท้ายๆยก
อืมไทยๆยกด้วย นะครับซึ่งโอ้ไต่เอาซุปเปอร์เล็กนี่ก็คือคือเรียกว่าทำเอาล้มอะหลายครั้ง
อืมอืม
อืมเป็นไงบ้างเส้นทางของยูกิโยสะ มันต้องชิงหรือยัง
ชิงได้ ชิงได้สิ เขาชนะซูเปอร์เล็ก ชิงได้สิ หรือจะเจอนาบิลก่อนนะ
โอ้โหแค่แค่พูดนี่ก็น้ำลายสอละ
เออ
เออจริงๆนะถ้ายูกิโยสะเจอกับนาบิลอานาน
ครับ เพราะถ้าเป็นตัวเขาเขาอยากจะเจอแฮกเกอร์ตี้แต่ถ้าเป็นเราเราก็คิดว่าแฮกเกอร์ตี้ก็ได้
อืม
หรือจะเจอกับนาบิลก็น่าสน
ครับในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะ
ใช่ครับ
อืม
muaythai ไม่ได้แล้ว muaythai ไม่ได้ <laughs> muaythai ได้
muaythai ไม่ได้เพราะว่าแน่นอนว่ายูกิไม่น่ามา
ครับ
นะครับแล้วพี่เป๊ปอะ
พี่แป๊บยัง
ซูเปอร์เล็ก
พี่แป๊บเป็นแชมป์อยู่นะแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะเพียงแต่ว่ารุ่นเล็กลงไป
อืม ครับฟลายเวท
อ่าแม้ว่าจะไม่ชนะนะ แต่ก็ไม่ถือไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหย่ำแย่ไม่ไม่เหมือนเอางี้เปรียบเทียบ
อืม
มันไม่เหมือนกับไฟนาบิลซึ่งแบบ มันมันย่อยยับอะ
เออ
ใช้คำว่าย่อยยับได้เลย ครั้งนี้โอเคมันอาจจะกลับมาไม่สวยงาม แต่พอจะบอกกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยคุณก็สู้ได้
ครับ
ในระดับหนึ่ง
มันอาจจะมีการพลาดนิดๆหน่อยๆมันเลยทำให้แพ้
ใช่ ใช่ใช่
เออ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ซึ่งนิดหน่อยนิดหน่อย
ครับ
แต่ผมเชื่อว่ามวยอย่างซูเปอร์เล็กเขาเป็นมวยที่แบบหัวใจเพชรอยู่แล้ว
อืม
ยังไงก็ต้องกลับมา คว้าชัยชนะให้ได้นะครับ กลับมาเรียกล่าไล่ล่าความสำเร็จให้ได้ เขายังเป็นแชมป์อยู่นะอย่าลืมนะ
ครับ อืมเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทเนาะ
อืม ครับ
นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ นัก muaythai ไม่ได้ต่อยแต่ว่าคนให้ความสนใจจะบอกว่าเป็นตัวชูโรงของศึกครั้งนี้เลยก็ว่าได้
อืม ครับ
ก็คือทาเครุเซกาวะครับพบกับเดนิสปูลิช
อืม
คู่นี้ปรากฏว่าโอ้โห เหมือนที่ตอนเราไลฟ์กันนะครับ ถ้าแฟนๆท่านที่ดูถ้าจำได้นะ เราพูดเสมอว่าถ้าทาเครุชนะคะแนนเนี่ยวันนี้ถือว่าเขาแพ้
แน่นอน
เหมือนจะได้ยิน
ครับ
เออ กดซะยกสองเลย
ใช่
เรียบร้อย เป็นไงบ้าง ฟอร์มของทาเครุวันนี้ พอจะเรียกความมั่นใจกลับมาให้เขาได้ไหม
ผมว่ามาตรฐานเขานะ
นี่คือมาตรฐานเขา
มาตรฐานเขาแต่
อืม
ก็ต้องแต่ก็ต้องยอมรับเขาว่าไอ้ตัวของเดนิสเองอาจจะไม่ใช่ อาจจะวัดอะไรมากไม่ได้
อืม
คือตัวเขาเองแบบคือเป็นมวยอีกเกรดนึงนะอีกต่ำนึงนะ
อ่า
ถ้าคนจะบอกว่าจัดเพื่อให้ทาเครุเกิดผมคงไม่ปฏิเสธ
ถูกต้อง
มันเป็นเรื่องจริงนะ
ถูกต้อง
แต่ลีลาจังหวะการออกอาวุธการทำการการเรียกว่าพยายามที่จะปิดเกมอะไรเงี้ยมันมันมันมาตรฐานเขาอยู่แล้วมาตรฐานของทาเครุอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อือฮึยังไงก็ตามแต่ไฟนี้อย่างที่ทุกคนคิดครับว่าจัดให้เกิดเพราะฉะนั้นมันเป็นที่มาคำว่าต้องน็อกถ้าไม่น็อกสอบตก
สอบตก
ใช่
อืม
ต้องโชว์ที่สวย
และแน่นอนครับหลังการชกเนี่ยเราจะเห็นว่า รถถังเนี่ยขึ้นไป face off เพราะว่าทาเครุเขาให้สัมภาษณ์นะครับว่าในไฟต์หน้าเนี่ยเขาอาจจะแขวนนวม
ครับ
แล้วก็ไฟต์เดียวที่เขายังคาใจก็คือการแก้มือกับรถถังจิตเมืองนนท์ นะครับ เป็นไงบ้าง เหมาะสมไหม
มันเป็นไฟท์ทำเงินนะนะ
ครับ
ทำเงินของ รถถังทำเงินทั้งคุณชาตรี
ครับ
คือมันต้องมีอ่ะมันต้องเกิดอ่ะ
อืม
มันต้องเกิดเอาจริงๆนะมวยแบบต่อยน็อกยกแรกดูแล้วอันจริงหลายคนอาจจะ หยามหมิ่นตัวทาเครุเลยว่าไฟนั้นมันฆ่าหมา
อืม
หลายคนอาจจะหยามหมิ่น
อืม
คุณอาจจะหยามหมิ่นผลการชกได้แต่คุณหยามหมิ่นมูลค่าความเป็น
อืม ทาเครุ
มูลค่าในตัวของทาเครุไม่ได้
เออ
มูลค่าในตัวเองมันมูลค่าของเขามันสูงเกินกว่าที่ เราจะคาดการถึง
ครับ
วันไฟนี้ต้องมี
ครับ
รถถังก็รู้
ครับ
ถ้าถ้าเป็นคนอื่นต่อยน็อกยกแรกทำไมจัดกูมาต่อยอีกวะแต่แน่นอนรถถังไม่ปฏิเสธเพราะรู้ว่ามันหนีมันหนี
เออ ยินดี มันนี่นะ แล้วก็คาดว่านะครับศึกนี้เนี่ยน่าจะไปลงที่ญี่ปุ่น ยี่สิบเก้า เมษายน เพราะว่าคุณชาตรีประกาศไว้แล้วว่าวันหนึ่งเจ็ดห้าจะกลับไปที่โตเกียวอีกครั้งหนึ่ง และผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ย
อืม
มันก็น่าจะเป็นคู่เอก
อยู่ในการ์ดอยู่ในการ์ด
อยู่ในการ์ดแน่คู่เอกหรือเปล่าไม่รู้
เออ เออ
อืม
แต่อ่านมีสิทธินะ
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
นะครับ แล้วเดนิสคนแพ้ <laughs> เอาไงดี
พ่อใหญ่ยังต้องยังต้องชกต่อนะครับคือจริงๆแล้วเขาเป็นมวย
อืม
gatekeeper
เออ
ในอีกในอีกระดับหนึ่งคือยังเป็นมวยด่านอีกอย่างนึงฮะถ้าเกิดสมมติใครที่จะอาทิเช่น
อืมอืมอืม
ได้สัญญาใหม่ๆหรือว่าอยากจะได้สัญญา
ครับ
คือผมคิดว่าความเก่าของเดนิสพูริตน่าจะเป็นด่านทดสอบที่ดี
นี่คือมาลักกิกอเลียนในพิกัดฟลายเวท ใช่ไหม
คล้ายกัน
กำลังจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม
หน้าคล้ายกัน
หน้าคล้ายกันด้วย
หน้า <laughs> คล้ายกัน
เออ นะครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์โลกในรุ่นอะตอมเวทชายนะครับ ซึ่ง คุณชาตรีเนี่ยเพิ่งจะตั้งขึ้นมา นะครับก็ระหว่างนาตากะโยชินาริกับหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนา
ครับ
อันนี้เราต้องยอมรับว่าพอประกบกันมาเนี่ยด้วยฟอร์มมวยด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คือเขาก็มองว่าหนุ่มสุรินทร์เป็นรอง
ครับ
เจ้าตัวเองก็รู้ว่าเป็นรอง
ครับ
พอไปต่อยเนี่ยวันนี้เป็นไงมั่งมันมันห่างกันขนาดไหนเลย
ทุกคนก็รู้ว่าเป็นรองครับและความห่างมันก็อย่างที่ทุกคนคาดการณ์นะครับจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าหนุ่มสุรินทร์ก็สู้ไม่ได้
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่สู้นะ
สู้
โคตรสู้เลย
อืม
สู้อย่างเท่าที่เขาพึงจะสู้ได้แต่มันสู้ไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องยอมรับครับว่านาดากะมันเป็นสุดยอดสุดยอดจริงๆอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นนักมวยญี่ปุ่นที่นัก muaythai ชาวญี่ปุ่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ผมก็ยังยืนยันคำนี้เหมือนเดิม
มีคนบอกว่านาตากะโอ้โหมันวิ่งเก่งเหลือเกิน
เก่งมากๆ มันเป็นยุทธวิธีของเขาครับแน่นอนครับถ้ามาชกลุมพินีหน้าเนินหรือว่าชกมวยห้ายกผมว่านาดากะจะแพ้ก็ได้ครับอาจจะโดนหนีเดียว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 แล้วก็หนีเดียวแล้วก็แพ้ไป
เออ
แต่คราวนี้มันเป็นรูปแบบ muaythai ที่มันเป็นสากลสากลโลกอะฮะ
ครับ
อย่างที่เขาดูดูกันนี่ฮะอย่างที่ชาวโลกดูกันเนี่ย นาดากะชกได้ถูกยุทธวิธี แล้วก็จะบอกว่าเขาหนีอย่างเดียวมันก็ไม่เชิงนะครับจริงๆเขามีจังหวะปิดเกมเขาก็พร้อมปิดเกมนะ
อืม
อืมเพียงแต่ว่าเขาชก
นะครับ
play safe มากไปอาจจะไม่สนุกอาจจะไม่ได้ใจคนดูฮะเอาว่างั้นเถอะแต่
ครับ เขาได้แชมป์
สำหรับชัยชนะแล้วมัน
เออ
เขาชกเพื่อสิ่งนั้นอยู่แล้ว
ครับแล้วร้อยสิบห้าใครเหมาะสมกับนาตากะมั่ง
นี่เป็นปัญหาเลยผมก็อยากให้ทุกคนช่วยคิด
โอ้ผมไม่ต้องคิดเลยครับทรงชัยน้อยนะครับ
อืมเหลือตัวเดียว
เออแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก
หมดทรงชัยน้อยนี่ผมยังไม่รู้เลยต้องข้ามอ่ะถ้าอยากจะได้แมตช์ที่มัน คู่ขี้สูสีท้าทายหรือทำเงินมันก็ต้อง
ถ้าข้ามไปร้อยยี่สิบห้าผมก็เห็นมีคนเดียว
ร้อยยี่สิบห้า
มองตาก็รู้
ครับ
โกนนท์
ครับ
พระจันทร์ฉาย
แถมเคยแบบ
โอ้โหคู่นี้ถ้าเจอกันนะ
แถมแถมคู่นี้ตัวพระจันทร์ฉายก็บอกผมดูแรงนะเด็กๆคือตอน
เออ
นาฬิกาเด็กๆอ่ะมาอยู่ที่ค่าย
ครับ
พี เค
อ๋อดูแลตั้งแต่เด็กๆด้วย
ดูแล
โอ้ตายละมีอุ้มอุ้มเข้าเอวป่ะ
มีสิทธิ์
เออเหรอ
อาจจะเป็น story ก็ได้นะ
เออ
เออแบบล้างครูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะนั้นมันก็มีอีกอีก
<laughs>
อีกเสียงกระแสนึงว่า
ครับ
บางทีคู่นี้อาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ
นะซึ่งมันก็เออมันก็พูดกันลำบาก
มันเกรงใจกัน ครับ
นะแล้วหนุ่มสุรินทร์ล่ะนะครับเขาแพ้ไฟนี้แล้วก็ เขายังสามารถที่จะกลับมายืนในแถวหน้าได้ไหม
คือ แถวที่หนึ่งกับที่สองมันห่างกันพอสมควรคือคือผมคิดว่าหนุ่มสุรินทร์เนี่ย มีดีมากเพียงพอที่จะอยู่แถวหน้าอยู่แล้ว
ครับ
อยู่ในระดับแบบ เกรดบนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าที่หนึ่งกับที่สองมันห่างกันเยอะ
อืม
พูดง่ายๆคือผมคิดว่า ในพิกัดนี้หนุ่มสุรินทร์สู้ได้ทุกคน เขาชนะ
ชนะทรงชัยน้อยมาแล้วก็ใช่ไหม
สู้ได้อยู่แล้ว
อืมสู้ได้ต่อย
ชกอีกทีก็ได้
ต่อยนับด้วย
ใช่ใช่ชกอีกทีก็ได้
เออจริงๆนะผมว่านะทรงชัยน้อยกับหนุ่มสุรินทร์น่าจะเจอกันอีกครั้งเพราะว่าวันนั้นเนี่ยถ้าทรงชัยน้อยไม่ได้นับมันก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออก็น่าสนใจนะครับมาถึงคู่สุดท้ายนะครับที่ว่าซึ่งเป็น แป๊บหนึ่งห้าสี่สามสองมาถึงคู่สุดท้ายนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกคู่ไฮไลท์ของคืนวันนั้นเลยก็คือซูเปอร์บอลซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวท
ครับ
ของ ONE Championship เจอกับมาไซกิโนริแชมป์เฉพาะกาล ประกบมาตอนแรกมันก็ถือว่าสูสีนะครับคือคนก็มองนะคนมองว่าซูเปอร์บอลก็มีเหตุผลคนมองว่ามาไซกิโนริจะชนะก็มีเหตุผลพอรูปเกมมันมันเป็นจริงมันพอรูปเกมมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ อืม ยกแรกนี่เดินน่ากลัวนะ
ครับ
โนอิริเดินน่ากลัวเลยนะแต่พอซุปเปอร์บอลจับจังหวะได้รักษาระยะห่าง
ครับ
หาจังหวะเตะก้านคอโนอิริก็พยายามที่จะ calf kick นะครับ
อืม
ซึ่งบางจังหวะเราก็เห็นนะครับว่าซุปเปอร์บอลโดนเหมือนกันนะแต่เขาเก็บอาการดีมากเลย
ครับ อืม
เออแล้วสุดท้ายครับซุปเปอร์บอลชนะคะแนนแบบขาดลอยครับ
หนึ่งสูสีนะครับสองซุปเปอร์บอลดีขึ้นสามก็ถือว่าก้ำกึ่งพอสี่นี่มันห่างละ
อือฮึ อืม
ยกห้านี่โอ้ต้องบอกว่ามัน
ขี่จักรยานปล่อยมือ
เออขี่จักรยานปล่อยมือ
ไม่ใช่ฤาษีนะไม่ใช่ฤาษีขี่จักรยานนะอันนี้ขี่จักรยานปล่อยมือ
<laughs> ขี่จักรยานปล่อยมือนะครับก็โอ้โหวันนี้วันนั้นก็ถือว่า โนรินี่ช้ำทั้งกายทั้งใจนะครับภาพที่มันเห็นแล้วก็ถ้าแฟนๆได้เห็นตอนที่ถ่ายทอดสดอยู่นะก็คือภรรยาร้องไห้เจ้าตัวก็ร้องไห้
ครับ ครับ ครับ
ลูกก็ร้องไห้
ครับ
นะครับแต่ผมว่ามันเป็นการมันเป็น ชัยชนะของคนแพ้นะ
อืม
เขาสู้อย่างสมศักดิ์ศรี
อืม
นะครับไม่ได้มีถอดใจเลยเดินหน้าเข้าหาทั้งห้ายก
เต็มที่ของเขาแล้ว
เออเต็มที่แต่ก็คือ ซูเปอร์บอลเหนือกว่า
จริงๆผมอยากจะให้ แฟนๆมวยชาวไทยหรือโลกโซเชียลมองความพ่ายแพ้ของโนอิริ
ครับ
ผมอยากจะตั้งคำถาม
ว่า
ถ้าถ้าโนโนอิริเป็นคนไทยคุณจะ พิมพ์บอกเขาว่าอะไร
อืม
ผมอยากรู้จริง
หวานเจี๊ยบป่ะ
ก็อาจจะเป็นประมาณนะอาจจะเอ้ยทำไมโดนเป็นงัวเป็น
อ๋อ
กระบืออะไรเงี้ยผมกลัวจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าคือผมกำลังจะบอกว่าเขาก็พยายามสู้อย่างถึงที่สุดแล้วสู้ในแบบที่จริงๆแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ
คนเชียร์อย่างเราผู้ชมอย่างเราครับก็ควรจะต้องยกย่องและตบมือให้เขา
อืม
เช่นเดียวกันถ้ามันเป็นความพ่ายแพ้ของนัก muaythai ซึ่งแพ้อย่างเงี้ยจบแบบนี้เนี่ยเราไม่ควรจะไป
ซ้ำเติม
เหยียบย่ำ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพวกที่เหยียบย่ำนี่ เขาเคยชกมวยไหม
นะนี่คือคำถามคลาสสิก
ครับ
นะครับเส้นทางต่อไปของซูเปอร์บอลเป็นไงบ้างหลังจากปราบแชมป์เฉพาะกาลลงไปได้
โอ้ มันหมดจดงดงามจริงๆนะครับ
ครับ
แต่จริงๆเจ้าตัวบอก บอกว่าอยากจะมาชกในรูปแบบ
ว่า
muaythai
อืมเพราะก็อยากเจอกับ
อยากสลับบ้าง
ตะวันฉาย
อะไรประมาณตตะวันฉาย
อ๋อ ตะวันฉายต้องคิกบ็อกซิ่งลืมไปถ้าสลับมาโอ้รุ่นเฟเธอร์เวทชาโดก็ต่อยไม่ได้อีกเพราะว่า
ก็ เออมีคนเขาพูดถึงอ่าในในวันนั้นที่เขาสัมภาษณ์นะมีคนเขายกตัวกระดาษเอ้ยยกไม่ใช่ยกกระดาษยก
เออ เออ
ตุ๊กตามาตัวนิโคคาริโล
เออ
ซึ่งตัวของซูเปอร์บอลเขาบอกเอ้ยเขา มวยทรงนี้แบบนี้เขาเขาชอบ
เออ
เขาพร้อมชกเลย
ครับ
อืม ก็น่าสนนะนิโคคาริโลไฟหลังนี่ล่อซะแบบโอ้โห
แล้วถ้า
เชฟผมนี่ แทบเดี้ยงอ่ะ
เชฟ เออ
โอ้โหอันน่าน่าเจอกัน
เออลุคลิซี่นะเออ
อ่าน่าเจอกัน
แล้วถ้าเป็นชาโดอ่ะชาโดไม่ได้อ่ะสิทธิ์พี่สิทธิ์น้อง
เห็นหลายคนบอกงี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ตัวผู้สนับสนุนของแต่ละฝ่ายคือตัวซุปบอลคงพร้อมนะฮะ
ครับ
ตัวชาโดเองพร้อมไหมแต่ถ้าเกิดตัวชาโด คุยกับทางทีมงานสิงห์มาวินแล้วพร้อมสู้ก็ต้องสู้
อืม
แล้วถ้าเกิดมันเป็นไฟท์แมตช์แมตช์สำคัญอย่างชิงแชมป์โลกอะไรเงี้ย แน่นอนเพื่อแชมป์ครับมันจะพี่จะน้อง ก็ต้องสู้แหละครับ
ก็ต้องสู้ นะแล้วในทางกลับกันล่ะครับมาซากิโนอิริ เส้นทางเขาเป็นไงมั่งผมว่ายิ่งเขาแพ้เนี่ยตัวต่อยยิ่งเพียบนะ
ใช่
เออ
ก็เนี่ยไงลิกุยาอันโบ
เออลูกยานโปะ
มาลาคิก็เล่น
ครับ
หลายตัวอยู่
หรือถ้าสมมุติว่าตะวันฉายชนะหลิวเหมิงหยาง
อ่ะฮะ
รีแมตช์ก็ก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้น่าจะเป็นเวลาที่ดีเป็นจังหวะที่ดีแหละที่จะได้รีแมตช์กัน
เออ เออ เออ
อือฮึ
นะครับก็นี่ก็คือนะครับบทสรุปของนักมวย ในศึกวันหนึ่งเจ็ดสามนะครับคุณใหญ่มองเป็นไงบ้างผลงานของทีมนัก muaythai ในวันหนึ่งเจ็ดสามครั้งนี้
หลายคนทำผลงานได้ดีเยี่ยม
ครับ
ในขณะที่ผู้แพ้บางคนเราก็ต้องยอมรับและเข้าใจในปัจจัยมูลเหตุที่เขาแพ้
ครับ
อ่ะฮะอย่างหนุ่มสุรินทร์เราก็เห็นอยู่แล้วเขาสู้เต็มที่นะฮะแต่มวยมันสู้ไม่ได้จะไป
อืม หนุ่มสุรินทร์สแตมเนี่ยสู้เต็มที่จริงๆ
เขาสู้สู้เต็มที่แล้วก็จะไปว่าอะไรน้องมันวะก็
ทุกคนแหละคนที่แพ้เป๊ปก็สู้เต็มที่
อืม ใช่เป๊ปก็สู้เต็มที่ทุกคนสู้เต็มที่หมดก็ก็เขามีปัจจัยมูลเหตุแห่งการพ่ายแพ้การพ่ายแพ้หรือความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของเขามาอาจจะไม่ใช่
เออ
สิ่งที่มันเลวร้ายนะครับถ้าเขา กลับไปทบทวนเขาอาจจะกลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมก็ได้
ครับ ครับผมและนี่ก็คือความเห็นของเราทั้งคู่นะครับในศึกใหญ่วันหนึ่งเจ็ดสามที่กรุงกรุงโตเกียวที่ผ่านมานะครับแฟนๆนะครับมีความเห็นว่ายังไงบ้างนะครับก็สามารถส่งข้อความมาพูดคุยถึงความคิดเห็นนะครับต้องเรียนย้ำนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราทั้งคู่ซึ่งมันไม่มีผิดไม่มีถูกทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์มาเอาเหตุผลคุยกันนะจ๊ะ
ครับ
<laughs> อย่าล่อเอามัน
<laughs>
นะครับวันนี้เวลาของพอดแคสต์มวยเด็ดสังเวียนเดือดหมดเวลาลงแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในโอกาสต่อไปจะเป็นเรื่องไหนนะครับรอลุ้นกันเอาเองนะครับวันนี้ผมและคุณใหญ่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ